วัดดีครับผมกับมิ้มแม็คโครแล้วครับ วันนี้อยู่ควนนางพิม มาตักดินครับ เนี่ยครับบ่อดิน ลึกครับ ตอนนี้ก็พวกเราวิ่งกันท่องกันครับ ทางลงกับทางลงบ่อ การระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรได้กับวิ่งอยู่ ที่ไปที่ไปลงดินครับ ไปกับ ไป ลงไปแหล่บ่อกัน บ่อดินบ่อดิน เนียงไงยังกับลูกเนียง ลูกแก่ใช่ไหมไม่รู้ ครับ ตอนนี้ก็รอรถอยู่กับพวกเรา วิ่งเนี่ยตรงได้ไป ติดอยู่กับเต้มันต้นไม้มันมากครับ มาต้นไม้มาแล้วก็ เป็นกู้กันครับที่ลงไปในกู้ เนี่ยครับบ่อ เสียงรถมาแล้วครับ นี่ยกล้อวิ่งมากลับวัวตรงนี้ครับ นี่ครับแย่งวัวไปนี่ แล้วก็ต้อยลงมานี่ครับ มาดูมาเลยที่เลยครับนึกว่าเก้งคุดไปออก นี่ครับหน้าป้าเนี่ย ครับ ไม่รู้ถ่ายมากับนวลลึบดิน ตรงนี้เป็นสระน้ำเลยครับ สระมันบอกว่าปลามีนะครับนะ เป็นปลาดุกปลาโจร ก็มาปล่อยไว้กับ ลืมเบ็ดครับวันนี้ ยังได้เอาเบ็ดมาตกเบ็ดพลางขึ้นได้ วิ่งไปได้ประมาณ6-7 เดียวเลยครับ คุดได้ไม่มากับคุดได้ไม่ลึกไม่มาหน้าหมอก เนี่ยครับดี นั่นครับคุดบ่อคุดไปเลยครับเต็มไม่แล้วบ่อให้น้ำอยู่ แป๊บเดียวครับ น้ำออกเต็ม น่าจะคุดหน้าป้าเนี่ยกับดินแดงนิด ตอนนี้ก็รอรถอยู่ครับ ไป นั่งในรถกันวะ ทอดเกลือก่อนครับมีทำสีแว่นเกลือไว้เลย เนี่ยครับ ได้ค่าจกรถเครื่องครับ <laughs> ทอด เกลือแคว้นก่อนครับเพราะว่า ล้างแล้วครับรถข้างใน ล้างเจ็ดกี่ฟุ้นเลย อ๋อ ตะเกียบนิ้วมาครับตะเกียบนิ้ว ตะเกียบนิ้วมาครับ ส่งได้ตะเกียบนิ้วเอาข้าวมา ก็ไม่มีอะไรมาครับคลิปนี้เอาไว้ตอนนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม